หลังพิธีกรชื่อดังหนุ่ม กรรชัยนะคะ มีการออกมาประกาศลงโลกโซเชียลว่าต้องกักตัวเพราะทีมงานป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ค่ะ ล่าสุดก็มีการอัปเดตในรายการดังค่ะ พร้อมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าโอ้ตอนนั้นกลัวมากเลย ซึ่งในส่วนของอาการตอนนี้ยังปกติอยู่ แต่ก็อาจจะคิดไปเองนะ คือตอนนี้ระคายคอ แต่ยังไม่รู้และตอบไม่ได้จริงๆ เพราะเพิ่งเจอคนที่ติดเชื้อไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เจอช่วงเช้าประมาณ สิบ โมง ก่อนจะเล่าต่อว่าที่มีความเสี่ยงสูงนะเป็นเพราะว่าตอนนี้แต่งหน้าปกติแล้ว เมื่อก่อนก็จะใส่หน้ากากแล้วแต่งหน้าครึ่งนึง แต่พอเขาเริ่มมีการผ่อนปรนก็เริ่มแต่งแบบเต็มหน้านะคะ และแต่ละคนที่มาเจอกันก็ต้องมีการตรวจ ATK ก่อนทุกคน และปรากฏว่าน้องทีมงานคนนี้เข้ามาที่ช่อง และเขายังไม่ถึงคิวตรวจ ATK เขาก็เลยแวะมาเจอตนก่อน และตอนนั้นเนี่ยถอดหน้ากากอยู่ ซึ่งน้องคนนี้เขาก็อยากจะตรวจว่าเขามีภูมิหรือเปล่า เพราะเขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาทางด้านของหนุ่มนะคะ ก็เลยตรวจให้เพราะมีเครื่องตรวจ และในการตรวจภูมิให้นั้นจะต้องมีการเจาะเลือดที่ปลายนิ้วค่ะ ก็เลยลุกจาก ห้องแต่งหน้าเนี่ยเดินมาเจาะเลือดให้เขาเพื่อตรวจภูมิให้ ซึ่งกลายเป็นว่าตนเนี่ยอยู่ใกล้เขาโดยไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย แต่เขาใส่หน้ากากก็คือเสี่ยงเลยเสี่ยงสูงนะคะ ซึ่งทางด้านทีมงานที่เจอกับตนเสร็จก็ได้ไปตรวจ ATK สองครั้งก็ขึ้นสองครั้งเลยตนเองรู้สึกกังวลใจ เพราะต้องไปเจอกับใครๆในรายการเลยโทรหาคุณหมอ หมอก็เลยแนะนำให้กักตัว เจ็ด วัน และตรวจ ATK หลังจากนั้นถ้าตรวจและไม่เจอนะคะ ก็อาจจะใช้ชีวิตตามปกติ และอีก สาม วันจะต้องทำการตรวจอีกครั้งเพื่อความชัวร์เป็นสูตร เจ็ดบวกสาม ค่ะ พร้อมกับเผยว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ได้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ และเล่าอีกว่าตรวจ ATK ไปถึง ห้า เทส ห้า ยี่ห้อหนึ่งในห้านั้นก็เป็นชุดตรวจน้ำลายด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ารับเชื้อมาจริงๆก็ยังไม่เจอ วันพฤหัสบดีนี้อาจจะไปตรวจอีกที ก็ภาวนาขออย่าให้ติดเชื้อ เพราะตนนั้นก็ปกป้องตัวเองเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็มี สอง คนในวงการบันเทิงรายล่าสุดที่ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ได้แก่ สอง สาวสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังอย่าง 4EVE อ๊ะอายกรณิตและตาออมเบญญาภาค่ะ ทั้งคู่ก็ออกมาโพสต์ผ่าน Instagram โดยอ๊ะอายโพสต์ว่าสวัสดีค่ะทุกคนอ๊ะอายนะคะ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างที่อ๊ะอายกักตัวอยู่ที่บ้านเรามีอาการไอเจ็บคอปวดศีรษะเล็กน้อย จึงตรวจ ATK ด้วยตัวเอง ผลออกมาว่า สอง ขีดและพบเชื้อค่ะ แล้วตอนนี้ผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ของอ๊ะอายก็ออกมาแล้วว่าอ๊ะอายนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ตอนนี้เข้ารับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว อ๊ะอายต้องขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบนี้ด้วยจริงๆนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย และอ๊ะอายจะรีบหายไวๆเพื่อกลับมาทำงานค่ะ ขอโทษทุกคนด้วยอีกครั้งนะคะ ส่วนตาออมค่ะก็แจ้งว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ออมได้รับการแจ้งว่าเพื่อนร่วมงานที่ไปทำงานด้วยกันจากวันที่ สิบห้า มกราคมนั้นตรวจพบเชื้อโควิด และตัวเราเองก็เริ่มมีอาการเจ็บคอและไอ เลยได้ทำการตรวจ ATK รอบแรกแต่ไม่ขึ้นว่าพบเชื้อนะคะ เนื่องจากมีอาการก็เลยกักตัวแล้วก็เลี่ยงการใกล้ชิดกับคนที่บ้าน ส่วนในวันที่ สิบแปด มกราคมตอน เจ็ดโมงเช้า มีอาการเจ็บคอ ไอ มีไข้ปวดศีรษะ และได้ทำการตรวจ ATK อีกรอบ พบว่า เจอเชื้อทั้งสองรอบที่ตรวจเลยนะคะ ก็เลยได้ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาล และเข้ากักตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อย ต้องขออภัยผู้ที่ได้ผลกระทบทุกๆคนจริงๆนะคะ ขอโทษ 4EVE ด้วยนะพวกเต้า ส่วนอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาประกาศว่าติดโควิด สิบเก้า ได้แก่นักร้องเสียงดีพีทพลค่ะ เขาโพสต์ข้อความใน Instagram ว่า พบเชื้อนะครับ พร้อมกับ บอกภาพไทม์ไลน์อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ยังระบุด้วยว่าเมื่อช่วงสายได้ไปทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทราบผลตอนช่วงบ่าย สรุปว่าพบเชื้อนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านที่ติดต่องานไว้แล้วด้วยนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ